อันนี้นะคะมือโยนอันดับหนึ่งของเจสี่
เย้
น้องเบอร์รี่ส่งนักกีฬาเข้าสนามนะครับ
เบอร์รี่ไม่ใช่มะม่วง แต่ก็
แต่ก็สอยให้ร่วงได้นะคะ ไปเลยครับลูกที่หนึ่งน้องเบอร์รี่กำลังจะชูตนะครับ
ว้าว
เบอร์รี่ก็แค่มะม่วงสอยให้ไม่ร่วงก็ร่วงได้
ร่วงแล้วค่ะ
ร่วงแล้วนะคะหมายถึงบอล
อ่ะมาซินดี้ลองซินดี้ซินดี้
มา ตอนนี้ครับเรามีการเปลี่ยนตัว
ว่ารักแปลว่ารักอะไรนะ
นักกีฬานะคะ
ไอ้ภาษาจีนแปลว่ารักแล้วไอ้ซินดี้แปลว่ารัก
รักซีดีนะคะใครรักน้องซีดีก็ช่วยเอากำลังใจเชียร์ฮะช่วยเชียร์กำลังใจเฮ้ย
โอ้ ย
นี่บอกแล้วแม่นของจริงปะ
ไอ้ซินดี้แปลว่าชุดลงเลย
ตอนนี้เรากำลังเปิดประสบการณ์ให้น้องๆนะคะ
การแล้วเป็นทุกอย่างเลย
จริง
เพราะว่าบอกว่า
มาทดลองถ้าไปสี่สิบแปดกรุ๊ปจะจะได้ทำอะไรมากกว่านี้อีกพี่เชื่อเลย
ใช่แฟน ใช่เพราะว่าแฟนคลับอาจจะได้รับรูปจากคนที่ถือตะกร้าใช่ไหมแล้วก็ต้องมีแบบผัดกันไปยืนผัดกันปัดอะไรอย่างงี้ก็ต้องทำทั้งคู่เลย
ใครดีๆก็ ต้องให้ถือตะกร้าหลายคนหน่อยนะคะ
หนูก็ไม่กล้าเหมือนกัน
ไปค่ะส่งนักกีฬาปามี่เข้าสนามนะคะเตรียมตัวพร้อมยิง
ว้าย
แม่นมากแม่นมาก
ลงกันหมดเลย
ขอแคทเฟซหน่อยค่ะ
เมียวอิจีนี่สั่งเมียวอาริกาโตเออมันหรือว่ามันไอ้นี่เกินมันไม่เท่เนาะปอมมี่ครับชอบแมวเหมียว ปอมมี่อ่ะชอบแมวเหมียวถ้าบอกร้องว่าเมียวเมียวบอกว่ารักปอมมี่ค่ะ
ไหนๆเราก็โยนลงสองลูกแล้วก็ขอให้ทัดกับน้องๆได้ไหม มาเลยมาเลยให้ค่ะให้ค่ะ
ไอ้ท้าใช่ท้าใช่
ค่ะขอคืนนะ
เย้ เย้
ค่ะ ขอบคุณครับ